หลายคนรอคอยนะคะว่าตกลงแล้วสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจะออกมาให้คำตอบกับสังคมเมื่อไหร่นะคะและล่าสุดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะคะทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ออกมาบอกว่ากระบวนการคัดเลือกผู้รับจ้างโครงการโปร่งใสขณะเดียวกันก็ปฏิเสธเรื่องกระแสข่าวการแก้แบบโครงสร้างการปรับลดขนาดเสาย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักวิชาชีพและออกแบบรองรับแผ่นดินไหวตามพรบควบคุมอาคารแล้วค่ะ กว่า 2 วันค่ะหลังจากเกิดเหตุโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่พังถล่มลงมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนายสุทธิพงษ์บุญนิธิในฐานะโฆษกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพิ่งออกแถลงการชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 อนุมัติงบประมาณค่าก่อสร้างจำนวน 2,560 ล้านบาทพร้อมกับดำเนินการหาผู้รับจ้างโดยมีการเปิดเผยข้อมูลทุกขั้นตอนการปฏิบัติต่อผู้ประกอบการทุกรายอย่างเท่าเทียมตลอดจนกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการยื่นข้อเสนอจนได้กิจการร่วมค้า ITD CREC ซึ่งเป็นการร่วมกันของบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนและบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยเป็นผู้ชนะการประกวดราคาด้วยวงเงิน 2,136 ล้านบาทต่ำกว่าราคากลาง 386.15 ล้านบาท ปัจจุบันเบิกจ่ายค่าก่อสร้างไปแล้ว 22 งวดเป็นเงิน 966.8 ล้านบาท บริษัทฟอรัมอาร์คิเทคจำกัดและบริษัท My Heart ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้ออกแบบวงเงิน 73 ล้านบาทในปี 2561 และมีกิจการร่วมค้า PKW เป็นผู้ชนะการประมูลงานควบคุมโครงการด้วยวงเงิน 74.65 ล้านบาทโดยต้องควบคุมงานก่อสร้างและรับรองการทดสอบคุณสมบัติของพัสดุในการก่อสร้างทุกรายการ ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการแก้ไขแบบโครงสร้างให้มีขนาดเล็กลงนั้นสตง.ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขแบบโครงสร้างและดำเนินการตามวิชาชีพวิศวกรรม โดยเสาสี่เหลี่ยมด้านหน้าอาคารสูง 3 ชั้นมีขนาดกว้างคูณยาว 1.40 คูณ 1.40 เมตร ส่วนชั้น 29 ถึงดาดฟ้าเป็นเสากลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.80 เมตรเพื่อรองรับหลังคาตึก เช่นเดียวกับการรับน้ำหนักความต้านทานและความคงทนของอาคารได้คำนวณรองรับเงื่อนไขที่ต้องทนทานในสภาพแผ่นดินไหวตามประกาศของกระทรวงกฎหมายควบคุมอาคารและกฎหมายเกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดและครบถ้วน นอกจากนี้สตง.ก็ยังได้แสดงเจตนารมณ์ด้านการป้องกันการทุจริตและปราบปรามการทุจริตโดยร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยร่วมลงนามเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ